สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสุ่ม Random ให้อีกแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าใครที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ ส่องแล้วรู้สึกยังไง หัวข้อนี้ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คิดถึงนะ อยากจะมาทำ โอเคนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้เนาะใครที่แอบสืบแอบส่องคุณ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ เราจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะ Random อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังเพื่อรับพลังงานดีๆ ข้อคิดดีๆนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะ คุณไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคไหม ทุกคนรู้ค่ะ ทุกคนที่เข้ามาดูดวงทุกคนรู้และเข้าใจแล้วเราก็โอเค ไม่ตายแล้ว จะบอกว่ามีคนชมแม่หมอว่าน่ารัก จะพูดอย่างนั้นก็เหมือนหลงตัวเอง โอ้โห เดี๋ยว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  พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เด้งมาแล้วนะ ใบแรกทำไมเป็นสิบดาบกันล่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือ โอ้ยไพ่นี้มันใหญ่มาก สิบดาบ Judgment ถูกตัดสิน คดี โอ้ อยู่ในช่วงเวลานิ่งเงียบ คนคนนี้อาจจะเกิด อุบัติเหตุ อะไรขึ้นมากระทันหัน <laughs> นี่ พูดถึงสองก็มาเลยนะจ๊ะ The Hermit เก้าถ้วย สองใคร เดี๋ยวขอเปิดให้หมดกันละกัน เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง โอ้โห ห้าเหรียญ สามถ้วย ใครกันนะ ใครกันนะ หนึ่งไม้เท้า The Moon The Tower โอ้โห เสียงรถ ไอ้คนคนนี้ทำไม คือคนคนนี้นะ สถานการณ์ของเขาตอนนี้นะ เหมือนไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันมีความรู้สึกเศร้าเสียใจเสียดาย อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งเขาอยากจะเข้าหานะ อยากจะ take action นะ แต่ตอนนี้ยังก่อน ยังส่อง ส่อง มีการสอดส่อง คิดถึง เหมือนส่องแล้วก็ดูมีความหวังดู อ่า เหมือนเหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตรงสเปคมากอะชอบมาก และเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์มาก บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาไร้ค่าไปเลยอะเขารู้สึกว่าเทียบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะ ที่เขาไม่กล้าเข้าหาจะเป็นความอายก็ได้นะคะแบบ อายอะอายที่จะเข้าหาอายที่จะ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมไม่คู่ควรอะไรอย่างนี้นะ และในเป็นอีกกรณีหนึ่งคือเขาติด ความสัมพันธ์อื่นอยู่ติดคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์เพราะว่าสามถ้วยมันขึ้นตรงกับ judgment อาจจะมีคนหลายคนในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ตัวเลือกทางเลือก นะเดี๋ยวไปดูว่า เหตุผลของเขาคืออะไร Devil Empress The Sun เอาสามดาบ เฮ้ย จริงๆนะเนี่ย โอ้สามดาบสามไม้เท้า ใต้สำรับเป็น หนึ่งถ้วยคือ คนคนนี้น่ะ น่าจะติด ติดคอมมิตแหละ เหมือนเขาเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกใจมากเป็น The Empress เป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาตรงสเปคตรงใจโดนใจมากเป็นคนที่ดูดีมีชื่อเสียงมี ความโดดเด่นโอ้มีความเป็นเด็กมีความแบบสุดสดใส อยากได้นะอยากได้ <laughs> ทำไมอารมณ์มันเหมือนเด็กอย่างนี้อยากได้อะอยากได้คนนี้อยากได้คนนี้แต่ ตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้ เพราะติดสามดาบ อาจจะมีบุคคลอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ และ จะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดดีไหม อ่าก็ก็อาจจะดีอยู่นะที่เขายังดีที่ว่าตัวเองติดความสัมพันธ์อยู่ หรือเขาคิดว่าคนคนนี้เนี่ย มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาเลยไม่กล้าที่จะเข้าหาน่ะเจ็บปวดโอ้หัวใจ โดนทิ่มแทงด้วยดาบยังไม่พอยังถูกฝนกระหน่ำ <laughs> อะไรจะประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ หันหลังให้ เหมือนมองไกลๆอ่ะ เนี่ยเป็นการส่อง อย่างชัดเจนเลยนะคะ หนึ่งถ้วยรัก ชอบอะชอบอะตรงสเปคอะอะไรอย่างงี้นะคะพลังงานของเขา <laughs> เอ้ยขออนุญาตขำนิดนึง ใครกำลังส่องคุณอยู่แล้วส่องทำไม ส่องแล้วรู้สึกยังไง เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาส่องทำไม แล้วรู้สึกยังไง ส่องทำไมคะ ส่องแล้วรู้สึกยังไง ส่องทำไม เดี๋ยวดูก่อนว่าส่องทำไม โอ้โห The High Priestess ส่องเพราะว่า ชอบอะ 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 ดูดีอะ สวยอะ High Priestess อะ แล้วมี เป็นคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่ลึกลับน่ะ ดูลึกลับดี ดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา น่าหลงไหลอะ เย้ายวนใจมากเลยน่ะ เนี่ย โอ้ อยากเข้าหาจังเลย อยากได้น่ะ อยากได้มาครอบครอง <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่ได้แตกต่างกัน โอ้ เดอะมูนก็ยังมา โอ้ ดูดีจังเลยอ่ะ เธอสวยจังเลย เธอดูดีจังเลย เธอมีเสน่ห์จังเลย เอ้า เดี๋ยวก่อน สับให้แล้วนะคะ Hermit Hermit ก็มาอีกแล้ว คือ โอ้ ส่องก็ขึ้นตามหัวข้อจริงๆว่าส่อง ให้ตายเถอะ มาเจ้า Queen of Pentacles อืม คนคนนี้นะ มีทั้ง High Priestess แล้วก็ Queen of Pentacles นี่คือแบบ เหมือน เหมือนเป็นคนที่ถูกใจมากอะ พลังงานทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เหมือนเจอคนที่ใช่ ในเวลาที่ผิดอีกแล้ว นี่ Emperor โอ้ รู้สึกว่า ทำไมคนคนนี้เขาเก่งจัง เขาดูดีจังเลย ห้าไม้เท้า โอ้ อาจจะเคยมีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกันด้วยนะเนี่ย มี มีคำพูด มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เธอคนนั้นพูดให้เขาแน่นอนเลย อาจจะเป็นความชัดเจนก็ได้ ซึ่งเขาไม่สามารถทำได้ มันเลยทำให้มีปัญหานิ่งเงียบกันไป นี่ไง โอ้ เจ็ดดาบก็มาอีกแล้ว นี่ไง อ๋อ เจตนาของเขาน่ะ <laughs> รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่าส่องทำไม เดี๋ยว เปิดอีกสองใบ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง <laughs> ห้าเหรียญมาอีกแล้ว ฮัลโหลจับไพ่มาอย่างนี้นะ ช่วงอ่านจับไพ่มาอย่างนี้นะคน The Chariot เพราะว่ามันสับยากนะ โอ้ The Wheel of Fortune ใต้สำรับ คือส่องทำไมเหรอ ส่องเพราะเขาปลื้มคุณอ่ะ เขาชอบคุณอ่ะ เขาชอบคุณมากเลย รู้สึกว่าคุณจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ perfect สมบูรณ์ ทำงานก็เก่ง ทำงานก็เก่ง แถมแบบความคิดทัศนคติอะไรแบบเป็นคนที่มี power มีความมั่นใจ Emperor เนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่มี power มีความมั่นใจสูง ทำงานเก่ง เหมือนเก่งกว่าเขาว่าเขา เขาส่องแล้วเขารู้สึก เฮ้ย อยากเข้าหานะ อยาก อยากเป็นเพื่อนนะ อยาก สื่อสาร อยากพูดคุย อยากเป็นมิตรนะ แต่ เหมือน มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน เหมือนตอนแรกที่เขาเข้ามาเนี่ย เขามีเจตนาที่มันไม่ดี เอ้ย เข้ามาด้วยเจตนาที่ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะนะ ก็เลย ทำให้เขาหรือเธอคนนั้น นิ่งเงียบไป จากเขาและด้วยด้วยตัวตนของเขาหรือเธอทำให้ คนคนนี้เนี่ยเอาตัวตนของคุณนั่นแหละ ตัวตนของคุณเนี่ยมันทำให้เขาคนนี้เนี่ย ไม่กล้าที่จะเข้าหาน่ะ เนี่ยมีความ น้อยใจ อ่ะ น้อย น้อยใจเอ้ยรู้สึกทำไมเราถึง ทำไมเขามองคุณแล้วเขาไปด้อยค่าตัวเองอย่างนี้กันนะ เนี่ยด้อยค่าตัวเองมันมาสองเลยแล้วรู้สึกน้อยใจ The Hermit ขึ้นตรงกันเลยมองแล้วน้อยใจอะไร เปรียบเทียบกับตัวเอง เปรียบเทียบกับตัวเองทำไม The Wheel of Fortune เหมือนเป็นโชคชะตาป่ะ คนคนนี้ต้องเจอกับคุณ เป็นโชคชะตาที่เขาต้องเจอกับคุณ ขออนุญาตขำนะคะ ทำไมเอ่อ random รู้สึกมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งยังไงก็ไม่รู้เอา soft ๆบ้างเนาะ คนคนนี้ต้อง ไปแล้ว เจอ สิ่งที่ชอบที่ใช่โดนใจ คนที่ โอ้ ตรงสเปค และคิดยังไงอีกคะ คิดยังไงอีกคะ เพิ่มให้ห้าใบเนาะ ขยาย ขยาย วายสิบถ้วย อืม อยากได้ <laughs> อยากได้อีกแล้ว อ่า คำพูดนี้มาอีกแล้ว อยากได้อ่ะ อยากได้มาเป็น สามีหรือเป็นภรรยาน่ะ น่าจะมีความสุขนะ อืม รอคอยแล้วก็เฝ้ามอง เหมือนเฝ้ามองดูสถานการณ์ ส่องแล้วก็ดูสถานการณ์ อ๋อ แล้วก็ มองว่าเจิดจรัสเจิดจ้า คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เจ้าชู้ก็ได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้แบบ คุบคบคุยกับคนอื่นไปเรื่อยที่ผ่านมาน่ะ และเหมือนมาเจอกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ แล้วก็ยังติดความสัมพันธ์อื่นๆอยู่แล้ว เหมือนเจอคนนี้ปุ๊บ แล้วมันทำให้เขาได้ ย้อนหันกลับมามองตัวเองอะ ทำให้เขาได้คิด ได้ตระหนักคิดได้เหมือนผู้ชายคนนี้ได้ออกมามองอะไรให้มันกว้างขึ้น เหมือนที่ผ่านมาเขามองอะไรแคบๆไป อีด <laughs> ดีเอ็มเพนมาอีกแล้วอะคุณ เนี่ย เขาเขาชื่นชมคุณนาส่องแล้วก็ชื่นชม มองดูแล้วก็ชื่นชม ชื่นชอบมากเลยแหละ อยากได้มาเป็น แม่พ่อของลูกแม่ของลูก โอ้ แล้วก็รู้สึกเหนื่อย เฮ้ย ท้อ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สามารถเป็นไปได้ ต้องแบกกลับไป อัศวินไม้เท้า ถึงแม้ว่าอยากจะเข้าหา อยากจะพูดคุย อยากจะ take action อยากจะ ทำนู่นทำนี่ แต่ก็ต้อง รอก่อน เพราะเหมือนเพิ่งมีปัญหากัน เพิ่งมีประเด็นกัน อืม อันนี้เป็นแค่ความคิดนะคะ อาจจะยังไม่ทำอะไรในตอนนี้นะ คนคนนี้ ส่องคุณ ส่องทำไม นี่คือเหตุผลที่เขาส่องคุณ เพราะเขาชื่นชมคุณ เหมือนเขาเจอคนคนหนึ่งแล้วมันทำให้เขาได้กลับมาย้อนคิดถึง ตัวเองอะ ถึงสิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่ในปัจจุบันนี้ เหมือนได้ตระหนักรู้ได้มองเห็นว่านี่คือมังกร คืองู คืออะไรเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย เหมือนดูและเปรียบเทียบอะ เออ เขาไม่เคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้ อืม ส่อง ทำไม และรู้สึกยังไง ความรู้สึกมันก็ออกมาแล้วนะว่าสมบูรณ์แบบอะ เขาชอบอะ เจอคนที่แบบ ตรงสเปคมากๆ โดนใจมากๆ ดีมากๆ ดีเสียจนเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมไม่คู่ควรเลยอะ ก็ไม่รู้จะถามอะไรอีกแล้วในความรู้สึกในตอนนี้ อ่ะ ขอเพิ่มให้อีกห้าใบแล้วกัน เดี๋ยวเอาสำหรับอื่น เอาสำหรับอื่น เอาเป็นไพ่ความคิดเนี่ยกันนะ เกี่ยวความคิดเกี่ยวความคิด ไพ่สำรับนี้ เพิ่มอีกสิ คิดยังไงอีกนะ จะออกไหมนะ อีเพจเนี่ย เอ็มเพจเนี่ยคิดยังไง สี่เหรียญ อุ้ยหวงอ่ะ ส่องแล้วรู้สึกหวง อยากได้ โอ้ Queen of Pentacles มาอีกแล้วนะทุกคน นี่ อันนี้ก็ Queen นี่ก็ Queen รู้สึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ดูดีจังเลยอ่ะ ดูดีมีคุณค่าจังเลยอ่ะ วางตัวดี พูดจาดี มีหลักการ มีความน่าเชื่อถือ ทำงานเก่ง โอเดท ถึงจะตายไปแล้วก็ยังถือไอ้นี่อยู่นะ ถือแจกันทองไว้อยู่ เป็นเดทที่ไม่ยอม ไม่ยอมปล่อย ทรัพย์สมบัติ หวงทรัพย์สมบัติ จะเป็น หวงด้วยนะเนี่ย หวง King of Pentacles โอ้ The Devil โอ้ยจบแล้วคนคนนี้ชีวิต เจออะไรเนี่ย เหมือนอยากอยากร้องเพลงนี้เหลือเกิน Temperance พยายาม ไอพยายาม balance ตัวเองอยู่นะตอนนี้ เหมือนมันจะเพลงอะไรนะ เธอเข้ามาเป็นวิบากกรรม <laughs> เหมือนเธอมาเป็นวิบากกรรมให้กับฉัน ให้กับความคิดของฉันน่ะ อะไรเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันมีแหละเพลงที่เกี่ยวกับ เธอเหมือนเวรกรรมน่ะ อ๋อ เอาเพลงนี้ของพริกไทยแล้วกันนะ มันคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ จงรักภักดีเสมอ เออพอแล้วเดี๋ยวลูกดวงบอกแม่ไอ้หมาพอแล้วนะ เอ้ย เนี่ยนะก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่แอบ สืบแอบส่องคุณอยู่ตอนนี้ ส่องทำไม ส่องเพราะว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ผู้หญิงผู้ชายในสเปคของเขาเลย อยากได้ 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 ย้ำ อยากได้นะคะ นี่ แล้วก็เจ็บปวดตอนนี้ไม่สามารถเอาออกจากหัวได้เลย พยายาม balance ตัวเองอยู่ พยายามทำตัวเองให้ ใช้ชีวิตได้อะ อืม นี่นะคะ นี่ก็คือ คนที่แอบส่องคุณ ไปดูนะว่ามีไหมคนลักษณะแบบนี้ คนที่คุณ อาจจะพูดคุยไม่ได้เยอะ เหมือน เหมือน มัน มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ พูดคุยกันเยอะ แต่เหมือนมีปัญหาที่ไม่เข้าใจอะไรกันบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ นะที่ผ่านมาเนี่ยแหละ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่ดูโฆษณาให้จนจบ ดูให้หรือเปล่าอ่ะ อืม ไม่ดูไม่เป็นไรค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย